กราบสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมในวันนี้เป็นวันที่ผมว่างอีกแล้วนะก็คือช่วงนี้ไม่มีงงไม่มีงานอะไรเลย <laughs> อย่างว่างนะครับอ่ะวันนี้เราจะมา นี่ครับผม มา unbox กันดีกว่านะครับเป็นของที่ผมสั่งไว้จาก lazada นั่นเองนะครับ ถือว่ามาเร็วนะ สองถึงสาม วันเองนะครับหลังจากที่ผมสั่งไป โอเคมา มาเปิดกันเลยดีกว่านะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาคือวันนี้เป็นช่วงว่างๆอะแหละผมไม่รู้จะทำอะไรเลยมาถ่ายคลิปแกะกล่อง นะครับโจ๊ะๆปะ มาเปิดกันเลย ก็จะมี ใบนะครับใบเสร็จ อันนี้ทิ้งไป อืม การแพ็คมาก็พอเหมาะพอดีนะครับ อ๋อผมลืมบอกไปนะครับของที่ผมสั่งนั่นก็คือขาตั้งกล้องนะครับ มามาดูกันดีกว่านะครับว่าจะโอเคไหมนะครับสำหรับขาตั้งกล้องตัวนี้ ชึบ น่าจะได้แล้วแหละมาแล้วครับผม นี่นะครับตัวนี้ วี ซี ที หกหกแปด ครับ ผมเห็นในรีวิวเขาบอกว่าโอเคนะครับวัสดุเป็นอะไรที่โอเคมากนะครับแล้วก็คุณภาพก็โอเคนะครับผมเลยสั่งมานะครับผมเชื่อรีวิวโอเคมาเรามาแกะดูกันเลยดีกว่านะครับว่าจะโอเคอย่างที่เขาบอกกันหรือเปล่านะครับ โจ๊ะโจ๊ะ โอ้มีกระเป๋าให้ด้วยนะครับ นี่ครับเป็นกระเป๋าสีดำ ไว้ใส่ขาตั้งกล้องนะครับ รู้สึกดูดีมีออร่า ชึบแล้วก็เปิดมาเป็นข้างใน เป็นขาตั้งกล้องครับ อ่าวางไปนะเดี๋ยวผมขอตรวจดูสภาพก่อนนะครับว่า มันใช้ได้อยู่หรือเปล่า อู้วัสดุโอเคนะครับเป็นอันนี้เป็นของภาษาจีนอีกแล้ว ทำไมเราชอบสั่งของจีน เพราะมันถูกดีนะครับผม โอ้ ด้ามจับนี่โอเคเลยนะ สวยนะครับแล้วก็ อันนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับ ผมกำลังจะกางขาดูนะครับ ว่าโอเคหรือเปล่า ถือว่าขายาวนะ สำหรับขาตั้งกล้องตัวนี้ อุ๊ยอุ๊ยโทษโทษโทษ ไปไปโดนขาตั้งกล้องอันเก่า อ่า นี่นะครับ นี่คือขาตั้งกล้องตัวเก่านะครับ แล้วก็นี่คือขาตั้งกล้องตัวใหม่นะครับ อือหือ สูงมากนะ ห้องรกครับผม อย่าไปสนใจนะครับ เรามาสนใจที่ขาตั้งกล้องนะครับ วัสดุแข็งแรงดีนะครับ ความสูงนี่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ เซนติเมตร ก็ประมาณเมตรครึ่งนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ สูงเกือบเท่าตัวผมอ่ะ อันเนี้ย ใช้ได้ใช้ได้ อันนี้ครับ อันนี้อันเก่าของเรานะครับ เป็นขาตั้งของโทรศัพท์นะครับ อืม อันนี้เป็นขาตั้งของกล้องนะครับ ไม่รู้จะบอกทำไมนะ แต่ก็ถือว่าโอเคนะครับ คุณภาพของอันนี้นะครับ สมกับตามราคานะครับ ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ ในราคา เจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับผม ผมสั่งมา เจ็ดร้อยกว่าบาท อืม โอเคครับผม
เยี่ยมครับผม มีขาตั้งกล้องใส่กับกล้องแล้ว ดีใจจังเลย
โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับกับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ จะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับทุกคน บ๊ายบาย บายจ้า